กูอยากให้มีอะไรระบายเหมือนอะไรอยู่เมื่อแต่ว่ากูก็ไม่เล่นกับใครแต่กับมึงกูเล่นได้แต่ว่ากูนิด บางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็อยากจะระบายให้โลกรู้นะว่าเราเหมือนน้ำท่วมปลากับมันเล่นอะไรไม่ได้อยากจะพูดก็พูดได้ไม่ได้ นี่เหมือนเรื่องแม่ยายก็เหมือนแหละ อยากเล่นให้มึงฟังว่านี่ทีทางที่เราได้สร้างมาทุกวันกับพี่ทิมนี่แม่ยายไม่ได้ให้ได้เลย นี่เราสร้างเนื้อสร้างตัวกับพี่ทิมกันเองเพ่เก็บหอมรอมริบทุกบาททุกสตางค์มาสร้างบ้านสร้าง นู่นนี่นั่นทีทางแม่ยายไม่ได้ให้สักแดง นั่นแหละแกมีลูกอยู่5 คน ยิ่ง3ชาย2ซึ่งแกอยู่กับกู แต่ว่าสมบัติพัฒท่านแกไม่เคยได้ให้เลยกับปีทิมมัน ไม่รู้แล้วแกไปให้กับคนอื่นสิ นี่ขนาดต่างคนแก่แล้วมึงคิดเลยแต่ต่างคนแก่ ที่แกได้อยู่ทุกเดือนนะ เคยเกลือแกไม่เคยได้ช่วยเลย แกเก็บไป ไม่เคยได้ถือสั้นถือเคยถือเกลือเลยแกเก็บไปเก็บไว้ให้ลูกรัก เวลาลูกแกมาแล้วเป็นอะไรตกทุกข์ได้ยากแล้วเป็นเนี่ยมาขอได้เพ่แต่ว่ากับกูอยู่กันทุกวัน ไม่ได้ไม่ให้ บางทีเราเมื่อยอะไรอยู่ ถึงเวลาใครจะมาถามมาเนี่ย วันนี้กินข้าวเลยไหม วันนี้กินข้าวหรือยังแรงเลยชอบพูด ว่าอยู่ไกลชิมมัน บางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่ได้กินมั่งแรกอ่ะ กูให้กินทุกวัน ไม่เคยคาด กูรักษาดีดิชัก ไปหาหมอหมอนัดทุกเดือนเป็นเบาหวานความดันกูพาไปทุกเดือนใครพา ขามันรอดได้อยู่กูสั่งเพ่ ไม่เคยออกสักบาทเป็นตาคนแก่ไม่เก็บจ็อบไว้ลูกที่แกรัก มึงแล่ได้อยู่มึงแล่น่ะกูไม่รู้ระบายปรือ ฮันเลยมันเราก็ท้อใจเหมือนเลยลูกค้าคนไม่เคยมาพันแล่เวลาแกไม่บาย ไม่เคยมีคนไหนไม่เคยมาแล่ เคยมาคว้าใครกูคนเดียว แต่ว่าไม่เคยดีเลยไอ้ชิมไม่เคยดีเลยรักษาไม่ดีดูแลไม่ดีข้าวอะไรกินมั่งไม่ได้กินมั่ง ล่องลืมไหมแกไม่ได้ล่องลืมนี่แกเล่นผันพลือไม่รู้แกไปชนบางทีกับข้าวไม่รู้แกว่าแกไม่ได้กินมั่งผันนูแบบนี้เราเตี๋ยวเลยน้อยถูกมือล่ะ เมื่อกูไม่ยายแบบนี้จริงเลย ปวดหัวจริงเลยไอ้ยุ่มไปว่าไม่เคยดีเลยเลย ไอ้ชิมคนนี้ไม่เคยดีเลยไม่เคยมีความดีในสายตาแม่ยาย ไม่นะเดินออกแขกมาแล้ว เมื่อนี้แหละได้แหละบายกับมึงมั่งรู้สึกอย่างชัวบายใจ มึงได้เที่ยวกับเบอร์แล้ว โทกมั้ง ฮะ